สวัสดีค่ะ ฉันครู Sopit Sopit channel ในคลิปนี้จะไปชวนเพื่อนทำไวน์ข้าวหอมมะลิ ไวน์ข้าวหอมมะลิวันนี้เราใช้ข้าวหอมมะลิหุงเสร็จ สองร้อย กรัม น้ำตาล สองร้อย กรัม น้ำ หนึ่งลิตรหรือพันกรัม แล้วก็ยีสต์ หนึ่งช้อนชาพูน อันดับแรกเราจะต้องไปต้มน้ำตาลพร้อมข้าว น้ำหนึ่งลิตรมีขีดอยู่นะคะ ในปริมาณนี้เลยค่ะ เราเอาปลุกยีสต์โดยการที่ใช้น้ำข้าวที่เราจะทำไวน์นะคะ เราลืมอัดวิดีโอไปช่วงหนึ่ง ทีนี้เรามาดูนะคะว่าหลังจากที่เราละลายยีสต์แล้วเนี่ย เขาจะขึ้นภายในหนึ่งนาทีหรือหนึ่งนาทีกว่าๆดูนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ เตรียมขึ้นแล้วนะคะ ค่อยๆขึ้นแล้วค่ะ ดูชัดๆเลยนะคะ ค่อยๆลอยขึ้นมาค่ะเพื่อนนะคะ ค่อยๆลอยขึ้นมา วิธีการปลุกยีสต์ต้องใช้น้ำที่มีน้ำตาล แล้วก็อุ่นเล็กน้อย ยีสต์ขึ้นแบบนี้ถือว่าแข็งแรงดีนะคะ ยีสต์แข็งแรงดีใช้ได้เลย ในเมื่อเขาแข็งแรงดีแบบนี้นะคะ เพื่อนใช้ได้เลยค่ะ นะคะ ยีสต์แข็งแรงดีเพื่อนเทใส่หม้อเลยนะคะ ผสมหลังจากที่เราเทยีสต์ลงไปแล้วนะคะ เราคนให้ทั่วทั่วน้ำก็จะขาวทันทีเลยค่ะ แล้วนำใส่ขวดโหลได้เลยนะคะ ขวดโหลนี้เรานะคะล้างแล้วก็ลวกด้วยน้ำร้อนนะคะ เราก็จะมาเอา เอาตัวข้าวใส่ไปก่อนค่ะหลังจากที่เราเอาข้าวลงไปแล้วนะคะ เราก็เทน้ำลงไปให้หมดเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ปิดฝาแค่หลวมๆ ไม่ให้แมลงเข้าเท่านั้นนะคะ ที่ลืมไม่ได้นะคะ วันที่ที่เราทำ เพื่อนคะ เจ็ดถึงสิบ วันเรามาดูอีกครั้งนะคะ สำหรับไวน์ข้าวหอมมะลิของเราหมักด้วยยีสต์แอลกอฮอล์ค่ะ ไวน์ข้าวหอมมะลิหมักด้วยยีสต์แอลกอฮอล์ของเราลองกันค่ะ เพื่อ น็อกร้อนหรือน็อกเย็นก็ได้เลยค่ะ เพื่อนดูนะคะ เขาจะออกมาเป็นลักษณะนี้นะคะ ไม่เหมือนกับข้าวหมักนะ น้ำจะค้างอยู่ในข้าวเยอะนะคะ เพราะว่า เราไม่ได้หมักข้าวกับยีสต์ก่อน เราใช้วิธีการต้มเลยค่ะ นะคะ เราต้องปล่อย ให้เขาไหลนานๆนะคะ แล้วค่อย พักออกมา เดี๋ยวเราจะลองชิมน้ำที่เรากรองมานะคะ ว่ารสชาติจะเหมือนกับสาโทไหม เหมือนสาโทเลยเพื่อน แรงกว่าด้วย เขาจะได้น้ำน้อยนะเพื่อนนะ เพราะว่า น้ำเนี่ยจะอยู่ในกาก ของข้าวหมดนะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องใช้น้ำเยอะกว่านี้ค่ะ อันนี้อัตราส่วนที่เราใช้เหมือนผลไม้ทั่วไป เดี๋ยวเราจะน็อกเย็นนะคะ เพราะว่าปริมาณเขาไม่เยอะ เราจะใส่ขวดนี้นะคะ เพื่อไปน็อกเย็น เพื่อจะเห็นว่าปริมาณนี่เหลือน้อยมากเลย ครึ่งต่อครึ่งเลยค่ะ นะคะ เพราะว่าเราใช้น้ำ ในการแช่เยอะ ในการทำนะคะ แต่พอกรองกากออกแล้วเนี่ยเหลือน้อย เท่านี้เอง เดี๋ยวเราจะนำไปแช่เย็นนะคะ ในช่องฟิตเพื่อให้เขาเป็นการ น็อกยีสต์ไปในตัวด้วย แล้วก็ มาดูกันนะคะ ไวน์ข้าวหอมมะลิของเรานะคะ หลังจากที่เราไปแช่แข็งได้แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไป ตั้งไว้ในช่องผัก นะคะ ให้เขาตกตะกอนแล้วมารินให้เพื่อนชมนะคะ ว่าจะใสสวยแค่ไหน นะคะ นี่เขาก็ตกตะกอนอยู่เหมือนกัน แต่ว่าเราต้องรินได้ค่ะ นี่เป็นน้ำแข็งอยู่นะคะ ไวน์ข้าวหอมมะลิหลังจากที่เราแช่แข็งแล้วเอามาแช่ต่อในช่องผัก ได้ใสแบบนี้เลยนะคะ ได้ใสแบบนี้เลย น่าทานมากค่ะ แอลกอฮอล์จะน้อยกว่าข้าวเหนียวหน่อยนะคะ ไม่แรงเหมือนข้าวเหนียว แต่หวานหอมนะคะ หวานหอม คนชิมบอกว่าอร่อยมากค่ะ นะคะ เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้ว ลองทำทานนะคะ ว่าไวน์ข้าวหอมมะลินั้นจะอร่อยเหมือนที่บอกไหม เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้ว ถ้าเป็นประโยชน์และชอบกดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตามเพื่อที่ได้ชมคลิปต่างๆของเราอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ